อ่าเจอเจอกันอีกแล้วครับกับไอ้หนุ่มหน้ามนคนอารมณ์ดีเดี๋ยวดูก็ทาแป้งในวันนี้ดู หยินหยางหยินหยางเนี่ยครึ่งหนึ่ง หรือท่านเป่าเนี่ย <laughs> วันนี้ที่ดึงอยู่ที่ อำเภอหนองหญ้าไซจังหวัดสุพรรณบุรี มาดูที่ถมแล้วด้วยมีสระน้ำหนึ่งลูกแล้วก็ปลูกสักปลูก ทศพลเออ <laughs> มะม่วงหิมพานต์ไว้ปลูกกล้วย แล้วก็ หลายอย่างอ้าว พูดไปอยากจะถูกแล้วก็มีไม้ดอกไม้ประดับก็มี พวกอะไรนะ ทองอุไร นะพยุงก็มี แปลงเนี้ยถมแล้วมีสระ ราคาที่สองล้านสอง จบเลย โฉนดคุดแดงพร้อมโอนอ่าท่านไม่ต้องเสียอะไรอีกแล้วอ่าวันนี้ดีดูดูดูเสียง พนักงาน ระดับมืออาชีพเลยว่างั้นเถอะพอๆกับช่องบอยเศรษฐีนาคราชเลย ตัดหญ้ากัน <laughs> ข้อเสีย เนี่ยบอกไว้ก่อนถนนเป็นถนนลูกรังลงจากถนนลาดยางมาประมาณสัก สามร้อยเมตร ถึงเลย ชุมชนนะครับชุมชนเนี่ยบ้านเรือนไฟฟ้ามี แล้วก็มีเสาไฟเนี่ยหน้าที่เราเลยอ่า หน้ากว้างประมาณติดถนนเส้นนี้นะ ถนนซอยเนี่ยประมาณแปดสิบเมตรด้านลึก ประมาณสี่สิบเมตรสองไร่เต็มๆเลยอ่า รายละเอียดลึกๆเดี๋ยวที่อื่นจะพาไปดูว่ามีอะไรบ้างในนี้ วันนี้เสียงอาจจะดังไปหน่อยนะเพราะว่า ผู้รับเหมาเขามาตัดหญ้าให้ ก็อยากจะ เสนอ แบบ จะๆกันไปเลยอ่าว่าตัดหญ้าแล้วนะ อ่า แล้วก็มีอะไรบ้างนี่ให้เห็นกันจะๆเลยไม่ใช่เราจะมาหมกเม็ดกัน ด้านในก็ยังมีบ้าน อ่าแล้วก็ข้างๆก็มีบ้านแล้วก็ส่วนมากจะเป็นคนกรุงเทพมาซื้อไว้ อันนี้คุณป้า คุณป้าตีอ่าคุณป้าตรีแกก็ หนึ่งเลย เป็นโรคปวดหัวเข่าด้วยขับรถก็ไม่ค่อยไหวก็หลานๆก็ทำงานกันก็เลยบอกเฮ้ยทิศอึ่งไปช่วยป้า นำสู่สายตาท่านผู้ชมหน่อย ไม่มีเวลามาดูแลก็ได้ครับป้า ให้ผมมารีวิวแล้วก็ ห้าแสนน่ะค่ารีวิวผมน่ะ <laughs> ช่วยป้าแกไปนะสองล้านสองโฉนดคุดแดงความโอน แปลงนี้ห่างจากอำเภอหนองยาไซเนี่ยอยู่ที่ประมาณสักสิบกว่ากิโลสุพรรณเนี่ยอยู่ที่ประมาณสักสี่สิบกิโลอ่า เวสเกตนะอยู่ที่ประมาณร้อยร้อยยี่สิบกิโลอ่ะง่ายๆเลย ติดกับแปลงนี้ติดกับเอ่อไปออกด่านช้างก็ได้นะอ่า เอาง่ายๆไปดูด้านในกันดีกว่าเดี๋ยวพูดมากท่านจะเบื่อเนาะไปไปดูด้านในกัน ถนนอย่างที่ผมบอกไว้ว่ามันเป็นถนนลูกรัง ตอนนี้กำลังปรับปรุง เป็นถนนลาดยางเข้ามาแต่ว่าคงจะ น่าจะเป็นปีอะเนาะ พองบประมาณก็เริ่มมาแล้วเนี่ยเห็นไหมเสาไฟ ด้านหน้าก็มีลำราง หลักเขตชัดเจนประปามีไฟฟ้ามี เออ นี่ หลักเขตอยู่ตรงนี้นะมีเสาหลักเขตอยู่ ด้านเนี้ยลึกเข้าไปเนี่ยประมาณสี่สิบเมตรเลาะต้นเอ่ออะไรนะ ทองไรเออทองไรมีสีเหลืองสีออกสีส้มๆก็มี โอ้โหเนี่ยพนักงานเราเป็นไง ขมักเขม้นเพราะว่า ตัดมาสักพักเนี่ยฝนตกมาต้องหาให้เสร็จอ่ะเออนี่แล้วก็มีถมแล้วพร้อมกับพูนที่ไว้นี่พูนที่ไว้เพื่อปลูกที่พักอาศัยตอนแรกเลยคุณป้าบอกจะบ้านน็อกดาวน์มาลงไว้สองหลัง แต่ว่าไม่ไหวแล้วเออก็เลย ปล่อยให้รกเลย นี่มีต้นคูณด้วยต้นคูณใหญ่ แถบเนี้ยจะเป็นลำรางแล้วก็มีไม้ดอกไม้ประดับสะเดาก็มี อ่าพยุงก็มี นี่บ้านโอ้โหนี่บ้านข้างๆเลยเห็นไหม ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวเปียกกลัวเหงาเลย แล้วก็ ด้านในมีบ้านด้วยนะที่ผมบอกไว้ นี่หนึ่งหลัง อันนี้ก็อีกหนึ่งหลังแล้วก็มีที่ของคุณพี่อีกท่านหนึ่งที่อยู่กรุงเทพมาล้อมรั้วเรียบร้อยแล้วทำประตูเข้าเรียบร้อยแล้ว อ่ายังไงก็มีเพื่อนบ้านอย่างแน่นอน นะ สระน้ำสระน้ำลูกไม่โตนะครับแต่ว่ามีน้ำมีปลาแต่ตอนนี้ผักตบมันขึ้นต้อง ให้คนงานเข้ามารื้อผักตบออกแล้วตอนนี้ สวยเลยล่ะ อันนี้เขาเรียกลูกอะไรนะลูกกลมๆอ่ะ เออ <laughs> เรียกไม่ถูก ที่เขาที่เขาแช่อิ่มกินอ่ะ อ่ะท่านใดรู้บอกให้หน่อย ต้นคล้ายๆมะขามกันนะใบคล้ายๆมะขาม นี่แล้วก็อะไรนะ ต้นสักเป็นแถวเลย ต้นสักแล้วก็ต้นอ่า หิมพานต์มะม่วงหิมพานต์อ๋อในนี้ยังมีมะม่วงอีกมะม่วงก็หลากหลายสายพันธุ์เลยเนี่ย เห็นไหมก็มะม่วงก็ประมาณสามปีได้เออนี่ ด้านข้างก็มีลำรางนะ แต่ว่า ตอนเนี้ยมาดูรกๆเดี๋ยวผมจะพาไปดูดีกว่า โอ้โหเหยียบตอ ภาพ <laughs> อาจจะสั่นหน่อยนะเมื่อกี้เนี้ย นี่ เห็นไหมใบเหมือนใบมะขามเลย แต่ผมลืมชื่อ เรียกว่าทิศอึ่งไม่ได้ทำการบ้านว่างั้นเถอะเออไม่ได้อ่านข้อมูลมา โอ้โหใบสักใบเบลอเลยเห็นไหม นี่ลำราง ผ่านข้างที่เราไปเลย โหด้านข้างทำตะเตียนลิฟเลย โอ้โหนี่เราทำให้อย่างเขาเลย ผมว่าสวย แปลงเนี้ย อย่างที่บอกไว้ สองไร่โฉนดคุดแดงเนี่ยสองล้านสองนะพร้อมโอนด้วยนะ แล้วก็ ผมแล้วด้วยโอ้โหเนี่ยใครต้องการที่ไว้ปลูกที่พักอาศัย ไม่เปลี่ยวไม่เหงาไฟฟ้าประปาถึงนี่ผมว่าแปลงนี้เหมาะเลยเนี่ย สระน้ำเล็กๆหนึ่งลูกท่านมาลอกผักออกเลย เลยเลี้ยงปลาปลูกบัวโอ้โห เหมาะเลย นะผมเนี่ยให้ดูบรรยากาศ วันนี้มันอาจจะครึ้มๆฝนเนี่ยยังยังตกแต่ว่าลินๆนะ เออ คลิปนี้อาจจะไม่ยาวเท่าไหร่แต่ก็อยากจะนำสู่สายตาท่านผู้ชมเนาะ เอาง่ายๆเดี๋ยวตัดหญ้าเสร็จ เดี๋ยว นะบอยทิดอึง จะมานำสู่สายตาท่านผู้ชม เอาแบบกันให้จุใจกันไปเลยว่างั้นอ่า เห็นไหม นี่ภาพบรรยากาศ เสาไฟ ขึ้นถนนอ่าสมมุติว่าเราอยู่ในที่ ออกไปเลี้ยวซ้าย พอขึ้นถนนเลี้ยวขวาเข้าไป อำเภอหนองยาไซสิบกว่ากิโล ถนนในโครงการกว้างประมาณแปดเมตร เห็นไหม จากเสาไฟนั่นเนี้ยไปถึงเสารั้วประมาณแปดเมตรโดยโดยประมาณนะผมลองคำนวณดูแล้ว ก็เป็นแปลงที่สวยหนึ่งแปลง โอ้โห ข้างๆเนี่ยแล้วปลูกพวก เขาเรียกอะไรนะ อย่าอย่าแฝกอย่าแฝก กันดินพังไงผมว่าเหมาะเลยละ เอาง่ายๆท่านใดสนใจนัดหมายแปลงเนี้ย นัดหมายกันที่ ดอนเจดีก็ได้อ้าวแปลงนี้ห่างจากดอนเจดีนะอยู่ที่ประมาณ สิบกิโลอนุสรณ์ดอนเจดีนะ วิ่งยาวมาเลยประมาณสิบกิโลได้เออ วิ่งมาถนนลาดยางตลอดแล้วก็ ผ่านหมู่บ้านมาตลอดเลย โดยมากแถวนี้จะทำนา ปลูก ไม้ผล กันส่วนใหญ่แล้วก็ ด้านหน้าติดถนนลาดยางเลยเขาทำอะไรนะ เพราะเพราะต้นกล้าข้าวอ่ะ ไว้เป็นนาดำอ่ะโอ้โหผมว่า เขาทำรายได้ได้ดีเลยล่ะ เออ หลายๆที่หลายๆท่านอาจจะมีโครงการทำแบบ อย่างคุณพี่เขาผมว่าก็เหมาะเลย อ่า นี่หลักเขต ด้านหลังนี่เห็นไหมแปดสิบเมตรอ่ะ โดยประมาณจากถนนลูกรังเข้ามานะ ข้างในก็จะเป็นถนนหินคุกแต่ว่าตอนนี้หญ้ามันขึ้นเนี่ย เห็นไหมเนี่ยถนนนะ นี่หลักเขตอ่ะของหลังมีก๊อกน้ำด้วย เออเนี่ยก๊อกน้ำ หลักเขตแล้วจะอยู่ตรงเสาไฟพอดีเลยอ่ามีธงแพรมๆออกมาเนี่ย <laughs> เออ เป็นแปลงที่สวยแล้วก็เหมาะแก่การเก็บ เหมาะแก่การให้ บุตรหลานท่าน หรือจะเป็น ของขวัญของฝากให้กับ คุณพ่อคุณแม่ผมว่า ได้เลยใกล้จะปีใหม่กันแล้วเนาะก็อีกไม่กี่เดือน อ่า ตอนนี้ฝนก็ตกมาหลายๆที่ก็ตกมาทุกวันเลย บ้านใครน้ำท่วมบ้างอ่าแจ้งกันมาหน่อยเนาะ บ้านที่อื่นก็เริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่มจะขนของหนีกันแล้ว เห็นไหมดูดูลักษณะเสาไฟนี้ถึงเสารั้วเนี่ยแปดเมตรน่าจะได้เออ ยาวๆเลย มาปลูกบ้านสักหลังหนึ่ง อ่า หรือจะปลูกเป็นไอ้บ้านนอกดาวสักสองหลังสามหลัง ทำแบบคล้ายๆ ไว้คนมาเที่ยวอ่ะ เออโฮมสเตย์ อ้าวใครที่มี พี่น้องเยอะๆนี่มาพักเลยกางเต็นท์นอนกันโอ้โห เนาะสวยเลยผมว่าแล้วก็ไม่ต้องกลัวด้วย หนึ่งเลยมลภาวะที่เป็นพิษไม่ต้องกลัวแน่นอนเออมาสูดอากาศบริสุทธิ์กัน เห็นไหม แล้วก็ ยังไงก็ได้กล้วยกินแน่นอนกล้วยเนี่ยออกเขาเรียกว่าออกหลายหลายเครือแล้วนะ เออเดี๋ยวต้องเอาขอคุณป้า เอาหัวปลีหัวปลีไปต้มกะทิหัวปลีเออนี่เป็นไงไม่ได้กินมาหลายหลายปีแล้ว <laughs> เออคุยไปคุยมาจะหาของกินนะตาอื่นเนี่ยแก อ่ะ ก็ขอฝากก็ด้วยสองไร่ โฉนดคุดแดงราคาสองล้านสอง เจ้าของบอกออกให้ทุกอย่างอ่าถ้าท่านมาจับจองเจ้าของ ออกจากที่ให้ด้วย <laughs> ไม่ใช่ก็ เซ็นอ่าหลังโฉนดเป็นชื่อของคนที่จะมาซื้อเท่านั้นเนี่ยจบ อ่าโอนกันที่สำนักงานที่ดิน แปลงนี้นะ เออไม่ใช่ไปโอนตามร้านกาแฟนะ ก็ฝากไว้ด้วยแปลงนี้ การเดินทางสะดวกสบายอย่างที่บอกไว้ห่างจากอนุสรณ์ดอนเจดีย์เนี่ยประมาณสักสิบกว่ากิโล จาก อำเภอหนองยาไซก็สิบกว่ากิโล นัดหมายล่วงหน้าสักหนึ่งวันเดี๋ยวที่อื่นจะได้มารับท่านเนาะ ก็ขอฝากไว้ด้วยสำหรับนี้ให้ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับมีความสุขความเจริญเลยในทุกๆด้านไม่เจ็บไม่ป่วยร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีและถูกรางวัลที่หนึ่งกันทุกๆท่านนะครับ วันนี้ก็ใกล้หวยจะออกแล้ว ใกล้ๆสิ้นเดือน สิงหาคมแล้วเออนี่ ก็ต้อนรับเดือนใหม่ต้อนรับ เศรษฐกิจที่ใหม่ๆกันขึ้นมาเนาะ เอารวยๆกันทุกคนนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ